สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีท
น้องพีทนะครับอายุเท่าไหร่แล้วครับน้องพีท
สิบสี่
สิบสี่ปีนี่ขับรถรุ่นอะไรเอ่ย
เวฟร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบนะครับผมยางจูนแค่ชุดล้อเขาฟาดไปสี่สีแล้วอะท่านผู้ชม
เจมส์ทรงเดิม
เจมส์ทรงเดิมเฮ้ยเฮ้ย
Can I get a hi?
ไอ้ปื้ดสติกเกอร์รุ่นใหม่โคตรเอา Racing มาแล้วนะจ๊ะ มาพร้อมน้ำยาเคลือบเงาดูดเคลือบแก้วโอ้ยของเขาดีจริงๆ เงาจริงไม่จกตา ที่สำคัญซื้อน้ำยาแถมสติกเกอร์ เสื้อโคตรเอา Racing สุดจ๊าบมีทั้งสีดำและสีขาว ใครสนใจก็ทักไปได้เลยครับ รายละเอียดด้านล่างเลย
Can I get a hi?
สวัสดีเยาวชนชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวพาชมรถสาวแต่งรถกันบ้างนะฮะ นานๆทีจะได้ถ่ายนะฮะ ผู้หญิงแต่งรถนะฮะใครว่าแต่งไม่เป็นนะฮะแต่งสวยด้วยคันนี้เอาไปหาเจ้าของรถกันก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อพีท
น้องพีนนะครับอายุสิบสี่ปีนี่ขับรถรุ่นอะไรเอ่ย
เวฟร้อยสิบ แอล อี ดี สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบนะครับผมน่าจะเป็น ตัวสุดท้ายก่อนที่จะไปเครื่องบล็อกใหม่ บล็อกใหม่น่าจะขึ้นเป็น สองพันยี่สิบเอ็ด ใหม่ดิจิตอลถ้าข้อมูลผิดขออภัยด้วยนะฮะหรือใครมีข้อมูลคอมเมนต์บอกด้านล่างนะครับ อ่ะก่อนจะไปรับชมคลิปรีวิวรถคันนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูทรงก่อนน้องพีทไปนั่งรถเลย เย็ด อย่างจูน ทรงหล่อนะครับคันนี้ เอาเรื่อง โอ้เต็มกราฟ เดี๋ยวคันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะถามน้องพีทนะครับว่าเขาเริ่ม จากการแต่งเนี่ยเริ่มแต่งจากตรงไหนเป็นจุดแรกจนไปหาจุดสุดท้ายนะครับผมแต่งบเนี่ยถามน้องพีทว่าน้องพีทจำได้เปล่าว่าแต่หมดไปเท่าไหร่จำไม่ได้นะครับเจ้าของรถจำไม่ได้นะฮะอ่ะโอเคน้องพีทมาเลย เริ่มต้นเลยน้องพีทแต่งอะไรเป็นชิ้นแรกครับที่แต่งไป
ใส่โล
ลงล้อไปก่อนเลยใช่ไหมชิ้นแรกเลยใช่ไหมโอ้โหมาเหลากันหน่อยชิ้นแรกนี่จะเป็นล้อของ
เอสสอง
เอส ตองนะครับผมซีรีส์เจ็ดขอบเท่าไหร่นะ
หนึ่งจุดสอง
หนึ่งจุดสอง นะครับผมยางเบอร์อะไรเอ่ย
ห้า
จำได้ปะ
เออสี่ห้าเก้าสี่
สี่สิบห้า เก้าสิบ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเอสตองขอบเรียบนะฮะนี่ เฮ้ยนี่นี่นี่เขาแถมเสื้อนี่จริงๆใช่ไหมเราซื้อล้อแล้วก็แถมเสื้อให้ด้วยใช่ไหม เยโดเออของจริงของจริงนะครับเอสตองเขาใจดีนะฮะนี่นะฮะจะเป็นขอบเรียบนะครับขอบ หนึ่งจุดสอง ยาง สี่สิบห้า เก้าสิบ นะครับผมถามว่าน้องพีท แต่งรถมานานหรือยัง
นานแล้วพี่
ถึงหนึ่งปีไหม ประมาณปี
เกือบประมาณ
อ่าโอเคนะครับผม
ไม่ได้ใส่กระบอกคือเงาเลย ซื้อมา
เหรอ
ใช่พี่หลังแกนด้วย
จริงเดี๋ย เหรอ เฮ้ย จัดทรงเป็นยังไง
รอคลิปหน้ารอคลิปหน้า
ได้ได้ได้จัดทรงเป็นยังไงน้องพีทคันนี้
โหลดสองนิ้ว เอาสปริงออกด้วยพี่
ฮะเหรอ
ใช่ ไม่เด้งเลย
ก็คือ
เกือบไม่เด้งเลย
ยกแกนแล้วก็เอาสปริงออก
ไม่ได้ยก
ฮะ
โหลดสองนิ้ว
เหรอ
ใช่
กดให้ดูหน่อย มันมีระยะยุบมากน้อยแค่ไหน โอ้ น้อยมาก เออ น้อยจริงว่ะ จริงๆ ถ้าโหลดแค่สองนิ้วเนี่ย ระยะยุบเนี่ยน่าจะเหลือเยอะ ถูกต้องไหมพีท
ใช่พี่
แต่นี่เหลือน้อยมาก โอ้โหเอาโอเค โอเค โอเค มา จานเบรกต่อไปใช่ไหม หลังจากลงล้อน้องพีทใส่อะไรไป
ใส่จานเบรก
จานเบรกใช่ไหม ต่อมานี่จะเป็นจานเบรก มีพวกน็อตเลนเนี่ย คือซื้อพร้อมจานเบรกไหม พร้อมกันเลยใช่ไหม
ใช่
อ๋อ นี่นี่นี่ก็จะเป็นจานเจาะรูปสวนเตียนนะฮะ พูดตรงๆไม่ได้เดี๋ยวเกรียม <laughs> อ่า จานเบรกก็ราคากันเองอะเนาะ ไม่แพงนะฮะ
ใช่พี่
หาซื้อได้ง่ายนะครับนะ ราคาไม่กี่ร้อยไม่กี่ตังค์นะครับ แล้วใส่แล้วสวยด้วยนะ อืม โอเค ต่อไปน้องพีท หลังจากที่จัดทรงลงล้อใส่จานเบรกก็เรียบร้อย น้องพีทแต่งอะไรอีก
ใส่ท่อพี่
เฮ้ย จริงดิ อันนี้ไม่ใช่
พาหมก
ไม่ใช่ท่อเดิมเหรอ เฮ้ย ผ่าหมกเหรอ อ้าวไป
วิ่งไม่ไหวจะไปซื้อท่อใหม่
จะไปซื้อท่อใหม่อีก ซื้อมายัง
ไม่ยังมันท่อนี้มันวิ่งไม่ออก
อ๋อเหรอ ฟังเสียงหน่อยดิ ฟังเสียงหน่อยดิ น้องพีทฟังเสียงหน่อยดิ โอเค ดับเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ทำไมมันเสียงเป็นอย่างนี้ เพราะว่าผ่าหมกงานตลาดนะฮะ มันจะมีพักพักกั้นไว้อยู่ มันจะไม่ใช่ไส้ตะแกรงยิงตรง วงเล็บด้วยนะครับ บางยี่ห้อ บางยี่ห้ออาจจะไม่มีพักกั้น บางยี่ห้ออาจจะมีพักกั้น แต่ผมเดาว่าใบนี้อาจจะมีพักกั้นอยู่นะครับ เสียงก็เลยไม่ค่อยได้เบสเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ดังนุ่มดี ถามว่าขับดีกว่าท่อเดิมไหมน้องพีท
ดีกว่าพี่
ดีกว่าท่อเดิมแต่ยังไม่พอใจ
ใช่ ใช่
ใบใหม่ซื้อมาหรือยังนะ
ยังพี่กำลังเก็บตังค์
กำลังจะซื้อใช่ไหม
ใบนี้มันวิ่งไม่ค่อยออก
วิ่งไม่ค่อยออก กะว่าจะซื้อท่ออะไรต่อไป
เจมส์ทรงเดิม
เจมส์ทรงเดิม เฮ้ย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 ว่าละตัว ว่าละตัว
งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เฮ้ยดีนะเราจับไม่ทัน แล้วขาตั้งคู่ ไอ้พีทเอ็งเอาขาตั้งคู่ไปไหนพีท
ถอดออก
ถอดออกโอ้ยหนอมาจาดกันแล้วนอวันนี่นออ้าโอเค ชุดหน้าเรียบร้อย ต่อไปเขาซื้อท่อใช่ไหมโชคหลังมาตอนไหน โช้คหลังเนี่ย
ได้ประมาณหนึ่งเดือนก็
หนึ่งเดือน
ใส่ผัด ผัดสองเก้าห้าแล้วก็เปลี่ยนออก
เอ้าทำไมอ่ะ
มันดูเป็นสูงๆเราจะซื้อจะซื้อสองแปดศูนย์ใส่
อ๋อ คือ ข้อโหลดโช้คอ่ะ ผมก็จำไม่แม่นขนาดนะ แต่รู้สึกว่าใส่ข้อโหลดโช้คจะเตี้ยกว่าโช้คหลังสองเก้าห้า
ใช่พี่
ถูกต้องไหม
ใช่พี่
เออเฮ้ยจริงก็เลยใส่ข้อโหลดโช้คกับโช้คเดิมไปก่อนถูกต้องไหม
ใช่พี่
คันนี้เป็นตัวล้อแม็กหรือล้อซี่ลวดมา
รอแม็ก
เป็นล้อแม็กอ่ะ เห็นไหม สวิงอาร์มดำ ฝาดำดำ
เปลี่ยนแน่นอน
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 เฮ้ยต้องต้องต้องมี อี พี สองอ่ะในพีท
ใช่ใช่
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับรถมาอีกถ้าน้องพีทแต่งเติมเดี๋ยวผมขับมานะฮะโอ้น้องพีทแต่งรถสวยว่ะเฮ้ย
รับแอดไหม
อ๋อแล้วแม่โอ้จ้าจ้าเอ้ยฝากเธอฝากฝากหน่อยนะฮะคนที่ add มานะฮะ ผมไล่ผมไล่ลบแล้วก็ผมไล่ add อยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวรับน้องพีทนะจ๊ะนะจ๊ะเอามาดูฝั่งซ้ายกันหน่อยน้องพีทเบาะมาตอนไหนเนี่ย เบาะนี่สุดท้ายเพื่อนไหม อ๋อเบาะนี่อยู่หลังจากที่ใส่จัดทรงอะไรเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า
ใช่พี่
อ๋อ แล้วก็มาเป็นท่อเป็นเบาะถูกต้องไหมเฮ้ยถามจริงจากใจสาวอะ เบาะบาง เจ็บตูดไหม
เจ็บอยู่ แต่ก็ชอบ
แต่ชอบ เออเนี่ยแค่นี้พอเลยแต่ชอบนะฮะ เออ เบาะบางนะครับจิตเลสซิ่งโปร
ตอนแรกใส่ตอนแรกใส่ทรงกลาง
อ่า
ไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ มันนุ่มดีเลยพีท บ่มักนุ่มๆดิหนู
บอพี่
เอ้ยสาวสายซิ่งว่ะเฮ้ย มันไม่ซิ่งไงน้องๆเข้าใจป่ะเออก็จัดไปสิครับบางๆอะรถแล้วสาวเหยียดโอ
รถรับสาว
เออได้การได้การเปลี่ยนสเตอร์หรือยังเนี่ยน้องพีท
เปลี่ยนแล้วพี่
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
ยังไม่ถึงวันสองอาทิตย์มั้ง
เหรอ เฮ้ยถามจริงน้องพีท เราขับซิ่งไหมเนี่ย มีบ้าง
มีบ้าง
หมอบด้วยป่ะ แต่ขับแบบนิดนึงนิดนึงเออใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหม เออโอเคนะฮะเออเขาต้องใส่หมวกกันน็อกแหละเออนะฮะทีนี้ขาตั้ง พีท
จะได้ตัดซื้อจะได้ซื้อใหม่
ต้องซื้อใหม่ถ้าไม่ซื้อใหม่ก็ต้องตัด นะฮะ อันนี้อย่างที่บอกนะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี เครื่องบล็อกใหม่ เพราะฉะนั้น ขาตั้งก็จะเป็นเหมือนกับพวก เอส สี่ ง่ายๆเลยก็คือ ถ้าจะมันเตี้ยลง ไม่อยากให้เปลืองตังค์ ตัดออกนะครับตัดด้านล่างนะอันนี้ผม ผมใช้คำว่าแนะนำดีกว่านะครับใช้คำว่าแนะนำดีกว่าเพราะว่าถ้าเราตัดด้านบนเพอเผลอ ร้านเชื่อมไม่ดี เวลาเราตั้งขาตั้งแล้วเราไปนั่งอยู่รถเนี่ย มันอาจจะหักได้นะครับเพราะฉะนั้นเราตัดด้านล่างดีกว่าตัดท่อนนี้ออกแล้วยกแผ่นอันนี้ขึ้นมาอยู่ใต้ตรงนี้นะครับผมน่าจะดีมากกว่านะครับนะเออโอ้มีเคปล่าด้วยนะฮะ
น็อตเลด
มีน็อตเลดด้วยเออไม่ธรรมดามีตะกร้าอีกนะตรงหนึ่งนะมีน็อตตะกร้าด้วยนะ ธรรมดาซะที่ไหนอ่ะคันนี้ เออน็อตน็อตโอ้โหน็อตสเตอร์ก็เลดนะครับน้องๆ ธรรมดาซะที่ไหนอ่ะ ผมไม่ทายดีกว่า ผมให้คนดูทายเลยอะ คิดว่า คันนี้ แต่งหมดไปประมาณกี่บาท แล้วผมจะไปคำนวณ อีกทีหนึ่ง
นี่โล สี่สีแล้วพี่สามสี
อะไรนะ
โลเปลี่ยนหมดสามสีแล้ว
สามสีแล้ว
ตอนแรกโลดำบันไซตอนเพิ่งแต่ง
เหรอ นั่นคือคู่แรก
มาเปลี่ยน ใช่มาเปลี่ยน
คู่ที่สองล่ะ
โยโกะสีเงิน
โยโก้สีเงิน
ทำตลอ
เออ
แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นโลน้ำเงินโยโกะ
โลน้ำเงิน
โยโกะ
แล้วก็มาเป็น
เอสสอง
โอ้โห ถึงว่าเขาจำราคาไม่ได้ แค่ชุดล้อเขาฟาดไปสี่สีแล้วอะท่านผู้ชม เออ แต่ไม่เป็นไร เอาตัวเลขนะปัจจุบันที่เรารีวิวมา คนดูคิดว่า ทั้งหมดทั้งมวลนี้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะตอบคลิปหน้า นะครับนะ เดี๋ยวผมจะตอบคลิปหน้านะฮะ อ่ะโอเค ขอบคุณน้องพีทด้วยนะครับผมกับเวฟ หนึ่งร้อยสิบ ไอ แอล อี ดี ที่เกือบล้มนะฮะท่านผู้ชมนะ โอ้ยเอาก่อนจะปิดคลิปขออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้น้องพีทนั่งรถเดี๋ยวผมพาเดินอ้อมรถดูทรงรถอีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะน้องพีทขึ้นรถเลยครับนี่ เยดอ โอ้แอกจัดมาเอ้ย เอ้ยเอาเรื่องโอ้ โอ้เอาดูดูดู เยดอคันนี้ต้องมีอัปเดตแน่ๆคันนี้ต้องมีอัปเดตแน่ๆ โอ้ สวยจัดบ๊ายบายนะครับ ชอบคลิปนี้นะครับอยากเห็นรถน้องพีทเติมอีกนะฮะ คอมเมนต์รอน้องพีทเยอะๆเดี๋ยวน้องพีทจะเติม กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่วิวด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ แก้ว แก้วดูแก้วดูแก้วดู
แก้ว
มาจาน สำนี้นะฮะสามสองหนึ่งแยกแก้ว